หน่วยหน่วยการเรียนรู้ที่สองคือเรื่องเสื้อผ้าแล้วก็เครื่องแต่งกายนะคะก็จะมีหลายเรื่องเรื่องแรกก็คือเรื่องของการซ่อมแซมผ้าถ้าผ้าของเรามันขาดเรา นิดเดียวเนี่ยเสียดาย มันยังใหม่อยู่เลยยังใส่ได้ซ่อมแซมเลยนะคะเราก็อาจจะหาได้ที่มันสีเดียวกันเอามาเย็บนะคะเย็บ ให้มัน สีใกล้เคียงกันน่ะ นะคะเพราะว่าเสื้อผ้าที่เราใส่ประจำเนี่ยมันก็ต้องชำรุดเป็นธรรมดานะคะเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าให้เราใส่เนี่ย เนี่ยนะ ใช้ได้สีเดียวกัน ซ่อมแซมความกลมกลืน ของผ้าที่ใส่ซักเสื้อผ้าป้องกันไม่ให้ชำรุดนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ อันนี้ มันเป็นข้อที่หนึ่งและข้อที่สอง ตรงนี้ นะคะซ่อมแซมก่อนที่จะรีดหรือว่าซักนะคะเสื้อผ้ามันชำรุดน้อยก็ต้องให้มันซ่อมแซมให้มันก่อนอย่าเพิ่งไปซัก ถ้าซักแล้วก็จะอาจจะ ขาดไปมากกว่าเดิมเรื่องของการซ่อมแซมผ้านะคะ อ่าต่อไปนี่เรียกว่าการสอย การสอยการ การอะไรเนี่ยถ้านักเรียนมาโรงเรียนเนี่ยจะให้ทำเลยเนี่ย เป็นการสอยเสื้อผ้า
สอย
สอยเป็นไหมอ่ะมาดูวิธี
ครูคะโรงเรียน
โอ้เหมือนแม่แม่แม่ผมเคยทำ
เออ
โรงเรียนเก่าหนูตอนปสามครูเขาเคยสอนเกี่ยวกับพวกผ้าเย็บผ้าค่ะ
ใช่เนี่ยดูในรูปภาพนักเรียนดูในรูปของนักเรียนก็ได้หน้าสี่สิบห้าเนี่ย หน้าสี่สิบหน้าสี่สิบห้าเนี่ยเห็นไหมคะเนาเนาก็จะเนาห่างๆนะเป็นการแบบเขาเรียกว่าซ่อมแซมให้มันอยู่ก่อนนะคะไม่ให้มันเคลื่อนที่ไปไหนเสร็จแล้วก็มาด้น การด้นก็จะเป็นการเย็บที่แข็งแรงที่สุด ทนทานที่สุดนะคะให้ไม่ให้ตะเข็บมันขาดออกจากกัน ด้นถอยหลังอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เอาเปิดไปซิ เปิดไปหน้าสี่สิบหกก็คือการสอยนะคะ การสอย เนี่ย การสอยสอยฟันปลา หรือว่าสอยธรรมดาก็ได้นะคะสอยไม่ให้ได้มันลุ่ย อันเนี้ยเสื้อผ้ากระโปรงกางเกงของเราเนี่ยได้ ยิวเล่นอะไรอะลูกยิว เปิดดูยังอ่ะหนังสือตัวเองอ่ะหน้าสี่สิบหกอ่ะ ปะการปะเห็นไหมคะต้องเอาผ้ามา บางทีเราก็ไปจ้างช่าง เราเสียดายใช่ไหมเสียดายเสื้อตัวนี้สวยมากชอบใส่ประจำเลยโอ้โหมันขาดตรงกลางหลังพอดีเลยสิ เราก็ไปให้ช่าง ปะให้เรา ช่างก็จะเอาผ้าที่ใกล้เคียง หรืออาจจะเป็นลวดลายก็ได้ มาปะเลยกลางหลัง ให้มันเป็นเขาเรียกว่า เป็นเสื้อตัวใหม่ที่มีลวดลายสวยงามแบบนี้นะคะ ไม่ทิ้งทิ้ง เพราะว่าเราชอบมากนะคะ ก็รอยมันขาดใหญ่ใช่ไหมต่อไปการชุนนักเรียนดูการชุนสิ จะเป็นรอยขนาดใหญ่ หรือว่าไม่ใหญ่ก็ได้ ชุนเห็นไหมคะเห็นเห็นเป็นวงกลมใช่ไหมแล้วเราก็จะเย็บ เสื้อผ้าที่มีรอยขนาดไม่ไม่ใหญ่มากนะคะเขาเรียกว่าสอย การสอยการการสอยพันริม การสอยฟันปลา การสอยหลบหลังคา เอ มันมีชื่อแบบ เราจะจำได้ไหมว่ามันมีชื่อเรียกยังไงบ้างนะการสอยหลบหลังคายังไงหลบหลังคานะหลังคาจะปลิวมาก็เลยต้องหลบอย่างนี้หรือเปล่า ใช่ไหมการสอยฟันปลาเห็นไหมสอยก็เหมือนอยากไปอยากมาเห็นไหมคะ ก็เป็นฟันปลาหรือการสอยพันริม ดูรูปภาพสิ เดี๋ยวเวลาข้อสอบออก มีรูปมาให้เขาเรียกว่าสอยอะไรนักเรียนต้องรู้นะ เนี่ย เห็นไหมตั้งแต่รูปที่หนึ่งมาเลยเนี่ยหน้าสี่สิบหกเห็นไหมคะนักเรียนต้องจำรูปให้ได้ ว่าไอ้รูปร่างลักษณะมันเป็นยังไง การสอยเนี่ย อันที่หนึ่งเขาเรียกว่าสอยซ่อนได้ ก็ดูเราก็ดูรูปร่างซ่อนได้แบบนี้ พอมาสอยพันริม พันแบบนี้ พอมาสอยฟันปลา มันก็อยากไปอยากมาเหมือนฟันปลา เห็นไหมคะ เหมือนฟันปลาไหมล่ะ ฟันปลา ปลาฉลามปลาอะไรนี่เห็นชัดๆ หรือว่าการสอยหลบหลังคา มันก็จะอยู่ข้างบนเห็นไหมคะ หลบหลังคา มันจะอยู่ข้างบน ข้างบนแล้วก็เห็นไหมคะ พันเย็บไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นอันนี้ต้องเรียนต้องจำรูปร่างให้ได้ ถ้าจำไม่ได้ก็ทำข้อสอบไม่ได้แน่นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องเราจะต้องจำให้ได้ว่าการสอย การสอยเป็นยังไง ไขว้ไปไขว้มา ให้มันเป็นฟันปลาแบบนี้ไขว้ไปไขว้มานะคะทะแยงไขว้เนื้อผ้ามันที่ริมผ้ามันก็จะไม่รุ่ย ไม่รุ่ยออกมานะคะ หรือหลบหลังคาเนี่ย หลบหลังคาก็เอาเขาอันนี้เขานิยมเขาถ้าท่านข้อสอบเขาถามว่าการสอยแบบหลบหลังคาเนี่ย นิยมใช้เย็บอะไรมากที่สุดอย่างเงี้ย ก็คือเย็บที่นอนหมอนอิง หรือว่าเบาะมากที่สุดเลยนะ สอยหลบหลังคาเนี่ยนะคะ เอาพับผ้าสองชิ้นให้มันเสมอกัน แล้วก็แทงลงไปให้ทะลุริมผ้าแล้วก็ให้มันเป็นหลังคาขึ้นมาแบบนี้นะคะ อันเนี้ยนักเรียนต้องจำอย่างเดียวจำให้ได้อ่ะเปิดไปหน้าสี่สิบแปด หน้าสี่สิบแปดค่ะ อันนี้เป็นวัสดุอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการสอย เข็มเห็นไหมคะเข็มเวลาเราทำเราก็ต้องระมัดระวัง เพราะว่ามันก็แหลมใช่ไหมมันแหลมแหลมมันก็จะทิ่มแทงมือเราเราก็ต้องพยายามใช้ให้มัน อย่างปลอดภัยที่สุดเลยนะคะอันเนี้ยเขาบอกว่าถ้าไม่อยากจะให้มันขึ้นสนิมแล้วก็เอาน้ำมันไปทาแล้วก็ปักไว้ที่หมอนปักเข็ม เราก็ควรมีหมอนปักเข็มหนึ่งหนึ่งลูกนะคะเย็บเองก็ได้แล้วก็ยัดนุ่นไปให้มัน ป่องๆเหมือนฟักทองเหมือนฟักทองแล้วก็เอาเข็มเนี่ย ทิ่มลงไปสำหรับเก็บเก็บเข็มไว้เข็มหมุดก็เหมือนกันเห็นไหมคะในรูป ในรูปก็จะทำหมอนแบบนี้แหละนะคะ หมอนฟักทอง ทำหมอนขึ้นมาแล้วก็เอาไป ทิ่มแทงไว้เพื่อเก็บ ไม่ให้ แหลมๆเนี่ย มันมาทิ่มแทงเราได้ แล้วก็ได้ เขาบอกว่าได้เนี่ยมันคู่กับเข็มอยู่แล้วนะได้เนี่ยเป็นวัสดุที่คู่กับเข็มเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องดู อ่าก็เรียกว่า เวลาเราจะใช้งานเราก็ต้องดูว่า ผ้าสีนี้ ได้จะสีอะไร เพราะว่าต้องให้มันกลมกลืนกันนะคะให้สีมันกลมกลืนกันแล้วก็กรรไกรวัสดุอุปกรณ์อีกอย่างคือกรรไกร กรรไกรเนี่ย ใช้สำหรับตัดผ้าตัดได้อะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาบอกว่าหลังการใช้เราจะต้องเช็ดทำความสะอาดด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่ให้มันเกิดสนิมก็ต้อง เขาเรียกว่าเอาน้ำมันเนี่ยไปหยอด ตรงจุดบริเวณบริเวณที่หมุนน่ะหมุนได้นะ นะใส่ซองไว้นะคะ อ่ะทีนี้มาดูเห็นไหมคะเวลาเขาใช้ เขาใช้เข็มเนี่ยเขาก็จะต้องเข็มมันมีรูใช่ไหมล่ะ เข็มมีรูนะถ้าเข็มไม่มีรูไม่ใช่เข็มนะคะเข็มมีรู เพราะฉะนั้นเข็มเนี่ยสำหรับร้อยได้ เขาเรียกว่าสนเข็มเนี่ยเห็นไหมถ้าสนเข็มก็คือการร้อยได้ นะคะเขาเรียกว่าสนเข็มแล้วก็ขมวดปม ปลายตรงปลายขมวดปมไว้เวลาเราเย็บดึงขึ้นได้ขึ้นไปปั๊บเนี่ย มันก็จะได้ไม่หลุดออกมาเห็นไหมคะนี่อันนี้เขาสอนขั้นตอนในการสอยซ่อนได้ เห็นไหมคะเสื้อเราขาด เราก็จะเย็บ เห็นไหมคะ นี่ เขาสอนวิธีการเย็บให้นักเรียน เอาเข็มหมุดเนี่ยกลัดไว้ตามแนวพับไม่ให้มันลุ่ยไม่ให้มันหลุดออกมาแล้วก็เนา เนาห่างๆการเนาคือเนาห่างอยู่แล้วนะคะการเนาเนี่ย การเนาคือเนาแบบห่างๆนี่ออกข้อสอบต้องจำให้ได้นะถ้าเนานี่คือเนาแบบห่างๆไม่ให้ผ้ามันลุ่ยไม่ให้ผ้ามันหลุดนะคะพอเราสอยเสร็จแล้วเห็นไหมคะก็จะซ่อนด้ายไว้ พอเย็บออกมาเสร็จแล้วเป็นไงคะ ดึง ดึงด้ายที่เราเนาไว้ออก เราก็จะได้ขั้นตอนที่เจ็ดเห็นไหมคะไม่เห็นได้อะไรเลยเพราะเราสอยเสร็จแล้ว เห็นไหมคะเลาะด้ายเนาออก เห็นแล้วใช่ไหมอ่ะเห็นแล้วก็เปิดไป อันนี้เป็นการ เย็บ อันนี้เย็บตะขอ ตะขอเกี่ยวตะขอเล็กตะขอรับเห็นไหมคะตะขอรับตะขออ่ารับคงที่ตะขอเกี่ยวอันนี้กระโปรงส่วนมากจะเป็นกระโปรงนักเรียนเนี่ยกระโปรงกระโปรงนักเรียนกระโปรงสำหรับผู้หญิงใส่
กระโปรงนักเรียนผู้หญิงค่ะ
อ่าจะมีตะขอแบบนี้อันนี้เป็นของผู้หญิงนะคะ ของผู้หญิงเวลาเราเย็บเราก็เย็บ เนี่ย ตามตัวอย่างเลยหน้าห้าสิบเอ็ดเห็นไหมคะ วางตะขอเสร็จแล้วก็ต้องเย็บตรงรูเห็นไหมคะมีรู มีรูอยู่เราก็จะวางไว้แล้วเราก็จะเย็บ แทงผ้า ให้มันตรงช่องข้างในก่อนแล้วก็มาวาง ข้างนอกให้รอบ รอบรูเลยนะคะ พอเสร็จแล้วข้อสี่เห็นไหมคะเย็บตะขอเกี่ยวเสร็จแล้ว ทั้งสามรูเลยตรึงให้แน่นนะคะอันนี้เป็นการเย็บเห็นไหมคะตะขอรับก็เหมือนกันดูมัน หน้าห้าสิบสองตะขอรับนักเรียน ตะขอรับก็เหมือนกันเพราะต้องเอามาเกี่ยวกันก็มีรูสองรูก็เย็บแทงขึ้นมาตรงข้างในรูก่อนแทงจากข้างล่างขึ้นข้างบนแล้วก็แทง ข้างนอกรู ลงไปข้างล่างอีกทำแบบนี้ จนรอบให้มันแน่นเห็นไหมคะง่ายๆไม่ยาก อันเนี้ยเป็นการเย็บตะขอรับเสร็จละทั้งสองรูนะคะอ้าวดูสัญลักษณ์ สัญลักษณ์ในการดูแลรักษาเสื้อผ้านักเรียน อันนี้ สัญลักษณ์นี้มันอาจจะมีอยู่ มีอยู่ใน เช่น บ้านใครมีเครื่องซักผ้า ก็จะมีสัญลักษณ์ให้นักเรียนถูกไหม บ้านใครซื้อ อ่าผงซักฟอก ถุงใหญ่ๆถุงเล็กๆก็มีก็จะมีสัญลักษณ์ให้นักเรียน ได้นะคะอันนี้จะเป็นการสัญลักษณ์สากลในการดูแลรักษาเสื้อผ้าเพราะฉะนั้นอันนี้แสดงให้เห็นบนป้ายหรือว่าฉลากเสื้อผ้า ที่นักเรียนไปซื้อมาก็มี นะคะบางยี่ห้อดีๆหน่อยก็จะมีให้นักเรียนอ่านว่าไม่ควรทำอย่างนี้ควรทำแบบนี้ ก็นักเรียนลองดูสัญลักษณ์สิเดี๋ยวข้อสอบออกสัญลักษณ์มานักเรียนจะได้ทำได้เห็นไหมคะสัญลักษณ์มีมือ เอามือจุ่มลงไปในน้ำเลยเห็นไหมคะ ข้อควรปฏิบัติก็คืออันนี้ซักด้วยมือเท่านั้น เห็นไหมคะถ้าเอามือจุ่มลงไปในน้ำได้แสดงว่าซักด้วยมือเท่านั้นห้ามซักด้วยเครื่องซักผ้า เห็นไหมคะห้ามซักด้วยเครื่องซักผ้า แต่ถ้ามาสีเขียว กากบาทเลยตรงเครื่องปั่นข้างหน้าเลยกากบาทปั๊บห้ามอบหรือปั่นแห้งแสดงว่ามันปั่นไม่ได้มันอบไม่ได้ นะคะหรือ อ่าเจ้าที่สองแยกซักด้วยน้ำเย็น อ่ากากบาทเลยตรงนี้ว่าห้ามบิดบิดไม่ได้นะคะ ตัว พี อันที่สามคือตัว พี ตัว พี ซักแห้ง อ่าถ้าเป็นเครื่องหมายลบตากในที่ราบ นะคะ ก็คือ ที่ ที่เนี่ยที่เรายืนอยู่ได้เนี่ยเรียกว่าที่ราบ อ้าวกากบาทห้ามซักแห้ง อ้าวตรงนี้ พอตรงสีเขียว เหมือนกระเป๋า เหมือนกระเป๋าเปิดได้มีฝาเห็นไหมคะอันนี้แขวนตากได้ ถ้าเป็นสามเหลี่ยมใช้สารฟอกขาว ถ้าเป็นรูปเหมือนเตารีดรีดด้วยอุณหภูมิต่ำเห็นไหมคะเหมือนเตารีดแล้วก็มีจุดหนึ่งจุดแสดงว่ารีดด้วยอุณหภูมิต่ำแต่ถ้า กากบาทตรงสามเหลี่ยม กากบาทตรงสามเหลี่ยมเป็นไงคะ กากบาทตรงสามเหลี่ยมก็คือห้ามใช้สารฟอกขาวใช้ไม่ได้เลยพอมีจุดสองจุดตรงรูปเตารีดก็ปานกลาง อุณหภูมิปานกลางนะคะ เสร็จแล้ว ปั่นแห้งได้ก็คือสี่เหลี่ยมแล้วมีวงกลม ปั่นแห้งได้ ถ้ามีสามจุดบนเตารีด อุณหภูมิสูงเลยมันจะมีแค่หนึ่งสองสามอุณหภูมิสูงเลยนะคะ แล้วก็มา เหมือนสัญลักษณ์อันแรกอะแต่ว่าเขากากบาทแสดงว่าห้ามซักด้วยเครื่องเห็นไหมคะ กับอันสุดท้าย เตารีดแต่กากบาท แฟ้มนั่งดีๆลูกแฟ้ม นั่งสวยๆอ่าห้ามรีดนะคะห้ามรีดเห็นไหมคะห้ามรีดนะคะ ดูสัญลักษณ์ไว้นักเรียนต้องไปอ่านดูด้วยนะคะ บทที่สองเนี่ยนักเรียนต้องไปอ่านดูสัญลักษณ์ต่างๆการสอยผ้า ถ้าออกข้อสอบนักเรียนจะได้ทำได้นะคะอ้าว มาดูกิจกรรมหน้าห้าสิบสี่ กิจกรรมหน้าห้าสิบสี่ อันนี้สำรวจเสื้อผ้าของนักเรียน ลักษณะการชำรุดชำรุดอะไรบ้างเอาพับไว้ เดี๋ยวให้นักเรียนไปทำเป็นการบ้านแล้วกัน ส่วนหน้าห้าสิบห้า ลำดับขั้นตอนตั้งแต่หนึ่งข้างล่างเลย ลำดับขั้นตอนเขาให้คำมาแล้ว ลองดูซิว่าไอ้เจ็ดขั้นตอนเนี่ยนักเรียน จะเริ่มตั้งแต่อะไรอยู่ข้างล่างนะ อันนี้พับไว้ไปทำสองหน้าที่บ้าน ให้ไปทำที่บ้าน อ่ะ อันนี้มาทำพร้อมกันหน้าห้าสิบหก หน้าห้าสิบหกทำพร้อมกันเลย เปิดเลยค่ะ
ครูหน้าไหนเป็นการนะครับหน้าไหนครูครับหน้าไหนเป็นการบ้านบ้างนะครับ
พอบอกจบปั๊บนักเรียนถามปุ๊บเลยอะ หน้าห้าสิบสี่กับห้าสิบห้าค่ะ ห้าสิบสี่กับห้าสิบห้าเป็นการบ้านให้ไปทำที่บ้าน เพราะว่าเรียนไปแบบๆเลยนะแล้วก็ให้นักเรียนทำ อันนี้มาทำพร้อมกัน การเย็บตะขอเกี่ยว ที่บอกไปเมื่อกี้เนี่ยการเย็บตะขอเกี่ยว นักเรียนคิดว่าอะไรจะเป็นอันดับแรก มีหนึ่งสองสาม แทงเข็มขึ้นในช่องตะขอดึงด้ายให้ตึง แทงเข็มลงบนผ้าด้านนอกช่องตะขอดึงด้ายให้ตึงแล้วทำเช่นเดิมสี่หกครั้งให้ครบทุกช่องแล้วก็ผูกปมด้ายให้แน่น จากนั้นก็ตัดด้ายที่เหลือทิ้งหรือว่าวางตะขอเกี่ยวไว้บนตำแหน่งที่ต้องการร้อยด้ายใส่รูเข็มเป็นเส้นเดียวแล้วก็ขมวดปมให้แน่น อะไรเป็นอันดับหนึ่ง มาช่วยกันสิคะเรียนไปแปบๆเนี่ย ที่นักเรียนเย็บตะขอครูอ่านให้ฟังอธิบายไป อธิบายให้ฟังแล้วอะ อะไรคะ
วางตะขอเกี่ยวไว้บนตำแหน่งที่ต้องการร้อยด้ายด้วยร้อยด้ายใส่รูเข็มเป็นเส้น เดียวแล้วขมวดปมให้แน่น
ดิวนอนอีกแล้วเนี่ย คุณแอนดิวนี่นอนอีกแล้ว หน้าหนึ่ง
ฮะ ใช่ไหมคะ
อ่ะใช่ถูกต้องวางตะขอเกี่ยวไว้ตำแหน่งที่ต้องการก่อน แล้วเราก็ถึงจะร้อยได้ใส่รูเข็มอะไรให้เรียบร้อยใช่ไหมอันดับสองอ่ะ อันดับที่สองอ่ะ ง่ายนิดเดียวอ่านแล้วอ่ะรู้เลย อันดับที่สองก็คือ ใครจะตอบเปิดเสียงตอบเลยค่ะ ตอบให้
แทงเข็มลงบนผ้าด้านนอกช่องตะขอดึงด้ายให้ตึงแล้วทำเช่นเดิมอีก
แทงเข็ม ลง ให้
สี่ถึงหก ครั้ง
ขึ้น
ให้ครบทุกช่องจึงผูกปมด้ายให้แน่นจากนั้นตัดด้ายที่เหลือทิ้ง
ครั้งให้ ช่อง ผูก ปมด้าย
มีสักช่องเลย
ให้แน่นจากนั้นตัดด้ายที่เหลือทิ้ง
อันดับที่สองฟังอันดับที่สองคือแทงเข็มขึ้นในช่องตะขอดึงด้ายให้ตึง แค่นั้นค่ะ อันดับที่สอง ดึงด้ายให้ตึงจบนี่คืออันดับที่สอง พอเราวางตะขอแล้วเนี่ยเราก็แทงเข็มขึ้นช่องตะขอเลย ดึงด้ายให้ตึงเป็นอันดับที่สองค่ะเพราะฉะนั้นอันดับที่สามก็คือ แทงเข็มลงแล้วก็ดึงด้ายให้ตึงแล้วก็ทำเช่นเดิมแบบนี้อีกสี่ถึงหกครั้งเพื่อให้มันเขาเรียกว่าเพื่อให้มันแน่น มันจะได้ มันจะได้ไม่หลุดนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือ แทงเข็ม ดึงด้ายให้ตึงทำเช่นนี้ สี่ถึงหกครั้งอันนี้ก็คืออะไรคะ ทำไมมันขึ้นนะ ก็คือให้นักเรียนแทงอีกครั้งเช่นเดิมเนี่ยสี่ถึงหกครั้งมันถึงจะเป็นอันดับที่สามเพราะว่ามันใกล้เสร็จแล้วพอเราทำแบบนั้นอ่ะเราก็ตัดได้ให้ที่เหลือให้มัน ทิ้งไปแล้วก็ เขาผูกปมได้เสร็จแล้วอ่ะ ก็แสดงว่าเป็นอันดับที่สามนะคะ อ่ะต่อไป สี่จุดสอง อันนี้เย็บตะขอรับเมื่อกี้ตะขอเกี่ยวเอาตะขอรับตะขอรับอะไรคะ คล้ายๆกันอะ ตะขอรับก็คือคล้ายๆกันอะ อ่ะ
วางตะขอรับอ่าคู่อันกลางคืออันหนึ่ง หนึ่ง ส่วนล่างสุดคือสองบนสุดคือสาม
ถูกค่ะไม่ถูกค่ะ ไม่ถูกค่ะเอาใหม่ค่ะ
อันที่สามคือหนึ่ง
คนอื่นคนอื่นคนอื่นดูบ้าง
อันสุดท้าย
เพื่อน
อันที่
ตอบ
สุดท้าย
สองคือหนึ่ง อันที่สองคือหนึ่งอันที่สามคือสองอันที่ หนึ่งคือสาม
อ่ะ อันที่หนึ่งก็คืออะไรคะอ่านที่อันที่หนึ่งคือ
แทงเข็มลงบนผ้าด้านนอกช่องตะขอ
ที่หนึ่งที่หนึ่งค่ะที่หนึ่งค่ะ
วางตะขอไว้บนตำแหน่งที่ต้องการแล้วล
วางตะขอไว้บนตำแหน่งที่ต้องการ ร้อยเข็มอันนี้ก็เป็นอันดับแรกนะคะต่อไปอันดับสองคือ
วางตะขอรับไว้บนตำแหน่งที่ต้องการแล้วร้อยด้ายใส่ลง
ก็จะขอรับไม่ใต้ บนใต้ตำแหน่งที่ต้องการและร้อยได้ใส่
เป็นเส้นขมวดปมให้แน่น
อันที่สองก็คือตรงกลาง
วางตะขอ
วางตะขอรับไว้บนตำแหน่งที่ต้องการในแนวตั้งกะระยะให้พอดีกับแนวตะขอที่เกี่ยวไว้ใช่ไหมที่ติดตะขอเกี่ยวไว้ แล้วก็ร้อยด้ายใส่รูเข็มเป็นเส้นคู่ขมวดปมให้แน่นแทงเข็มใต้ผ้าขึ้นในช่องตะขอดึงด้ายให้ตึงอันนี้เป็นอันดับที่สอง เพราะฉะนั้นอันดับที่สามก็คือข้างบนใช่ไหมแทงเข็มลงบนผ้าด้านนอกช่องตะขอ
ครับครูครับ
แล้วก็แทงเข็มขึ้นในช่องเก่า
ครูครับ
ว่าไง
อันดับที่สองคืออะไรนะครู
ขนาดครูอ่านนักเรียนยังไม่ดูตามเลยนักเรียนจะไปรู้ได้ยังไงคะ นักเรียนต้องดูตามที่ครูอ่านสิลูก เพราะครูอ่านให้ฟังแล้วนักเรียนก็น่าจะรู้ว่าตรงไหนช่องไหนนักเรียนต้องดูตามที่ครูอ่านด้วยเพราะหนังสือมันอยู่กับนักเรียน นะคะ หนังสือเนี่ยมันอยู่กับนักเรียนนักเรียนต้องดูตามไปทีละหน้าทีละหน้า ไม่อย่างนั้นนักเรียนก็จะไม่ได้ ได้ยังอ่ะ ได้ยังคะ อันดับที่หนึ่งคือ อันดับที่หนึ่งคือตรงไหนคะ
อันดับหนึ่งคือวาง ของหน้าไหนคะ
ขอรับตำแหน่งที่ต้องการ แล้วก็ร้อยด้ายใส่รูเข็มเป็นเส้นเดียวขมวดปมให้แน่น นี่เป็นอันดับที่หนึ่ง พออันดับที่สองคือ อันดับที่สองคือ
วางตะขอรับไว้บน ตำแหน่งที่ต้องการแล้วร้อยด้าย
ในแนวตั้ง ในแนวตั้ง
ในแนว
วางตะขอรับไว้บนตำแหน่งที่ต้องการในแนวตั้งกะระยะให้พอดี กับแนวตะขอที่ติดตะขอไว้ ช่องกลางอ่ะใช่ไหมคะอันดับที่สอง โอเคไหม เพราะฉะนั้นอันดับที่สามก็คือข้างบนอันแรก แทงเข็มลงบนผ้าด้านนอกช่องตะขอแล้วแทงเข็มขึ้นในช่องเก่าดึงด้ายขึ้นถูกไหมคะ เป็นอันดับสาม ถูกไหมคะ อ่ะ ไม่รู้เหมือนกันนะอ่ะ ครูบอกแล้วนักเรียนไม่ฟังได้แล้วนะ ขนาดบอกขนาดนี้นะเนี่ยครูบอกขนาดนี้นะเนี่ย อ่ะ ได้ยัง จะหมดเวลาแล้วยังไม่ได้เลย ได้ยังคะอันนี้เรื่องของการซ่อมแซมเสื้อผ้า อ่ะมาดูหน้าหกสิบเจ็ดหน้าห้าสิบเจ็ด เดี๋ยวนักเรียนทำเองอันเนี้ยง่ายๆ แค่เลือกมาเติมลงไป นะคะ ว่า ซ่อซ่อมแซมเสื้อผ้าเนี่ย นักเรียนจะซ่อมแบบไหนบันทึก ข้อที่หนึ่งที่สอง ข้อที่หกก็ ซ่อมแซมเสื้อผ้านักเรียน เราจะซ่อมแบบไหน แล้วก็ หกจุดสอง นี่นักเรียนคิดว่าถ้าแสดงถึงการมีคุณธรรมจริยธรรมและลักษณะอันพึงประสงค์นักเรียนคิดว่าข้อไหน อ่าข้างล่าง หกจุดสอง เลย ติ๊กมีวินัยใฝ่เรียนรู้อยู่อย่างพอเพียง เอาอะไรคะ เอาอันไหน เลือกอะไรคะ
ใฝ่เรียนรู้ครับ
ซ่อมแซมเสื้อผ้าด้วยตนเองแสดงถึงการมีคุณธรรมจริยธรรมและคุณลักษณะอันพึงประสงค์นักเรียนซ่อมแซมเสื้อผ้าเองนะ
อยู่อย่างพอเพียงครับ
เอออยู่อย่างพอเพียง เราไม่ใช่เรียนหนังสือเราจะใฝ่เรียนรู้อะ เราซ่อมแซมเสื้อผ้าเองก็แสดงว่า เราประหยัด มีความประหยัดนะคะเพราะฉะนั้นก็อยู่อย่างพอเพียง อ่ะพับไว้ได้ไปทำ อันนี้การซักเสื้อผ้า อันนี้น่าจะซักเป็นแล้วเนาะเสื้อผ้าเนี่ย ใครยังซักเสื้อผ้าไม่เป็นมีไหมป ห้าแล้วเนี่ยป ห้าใครยังให้พ่อแม่ซักเสื้อผ้าให้อยู่
ผมครับ
มีไหมคะ น่าจะซักได้แล้วนะ
ผมครับ
เพราะว่าเราเราอยู่ป ห้าแล้วปีหน้าขึ้นป หกละเป็นหนุ่มแล้วเขาเรียกว่าเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้ว นะคะขึ้นป หกเนี่ยเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องซักเสื้อผ้าเองได้แล้วนะคะ เพื่อที่จะประหยัดแรงของพ่อแม่ช่วยเขาเรียกว่าช่วยการทำงานบ้าน ในเรื่องของการซักเสื้อผ้าเนี่ยเพราะว่าซักเสื้อผ้าเนี่ย เราจะซักด้วยมือ ถ้าหากว่ายิ่งมีบ้านไหนมีเครื่องซักผ้า โอ้ยง่ายๆเห็นไหมโยนเสื้อผ้าใส่ในเครื่องแฟบ เปิดน้ำ ใส่แฟบเสร็จ ปั่นปั่นปั่นเสร็จแล้วยิ่งบ้านไหนมีเครื่องอัตโนมัติด้วยแล้วโอ้โห มันทำให้ทั้งอะไรคะทั้งซักทั้งปั่นแห้ง เสร็จเรียบร้อย ตีดตีดตีดเสร็จแล้วจะมีเสียงเตือนเอาตากได้เห็นไหมนี่ง่ายมากเลยนักเรียน เนาะ
ครูคะตางทีมันเป็นเครื่องมีตางเครื่องมีเป็นเพลงเลยค่ะ
นะ
ตางเครื่องมาเป็นเพลงเลยค่ะ
เออ เครื่องอัตโนมัตินี่ยิ่งง่ายสบายเราเลยนะ หย่อนเสื้อผ้าใส่เสร็จปั๊บไปทำอย่างอื่นได้อีกนะ ไปนั่ง นั่งทำอะไรอะ นั่งร้องเพลงดูทีวีพอได้ยินเสียงติ๊ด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 จบเสร็จแล้วไปตากดีกว่าเงี้ยนะสบายนะเพราะฉะนั้น <coughs> การซักเสื้อผ้านะคะ การซักเสื้อผ้า <coughs> อันนี้นักเรียนก็น่าจะได้นะคะ เจ็บคอแล้วครูอ่ะ เป็นไร อืม ขึ้นนี้ทุกทีเลย อ่ะ อันนี้ก็ พอแค่นี้ก่อน